อุ้ย ก็ตัวใหญ่แท้ล่ะ อู้ กบมันมาแต่ไสเนี่ย เอาดู เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวบ่ทัน เดี๋ยวบ่ทัน เดี๋ยวบ่ทัน
หุบปาก กูไม่สนหรอกพวกมันจะเป็นใคร แต่ที่
เพลงกันนะ จะร้องเพลง นาทองน้อยน้องแห่ง ว้าย อยากให้อ้ายเข้ามาสู่น้อง
ครับพี่น้อง ผมมารีวิวการส้มตำ ตำให้ทีๆ นะครับผม ดูนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย
ตายซะ รีวิวแท้ เออ
ว่าไม่ละ สองราศี ราศี ราศี
ถามว่าจักโมงแล้ว โอ้ยเนาะ
โอ้ย ไหนตกกันเนาะตรงเนี้ย
มันสิมีบ่ล่ะเขา ป้าด มันก็ใหญ่อยู่นะ อุ้ย เฒ่า เจ้าเห็นเต่าบ่น่ะ เฒ่า เจ้าเห็นเต่าบ่น่ะ เจ้าเกี่ยวมันเด้อน่ะ อยู่ขาเจ้าน่ะ เฒ่า เฒ่าเห็นเต่าบ่ เห็นเต่าบ่ โอ้ ได้กบตัวนึงแล้ว โอ้ นี่ไง มีกบ มันมา ได้กบแล้ว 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 ได้กบแล้ว
ว่าไม่ละ สองราศี
กบเลย ปลา กบเลย ปลา
แม่ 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 กบ กบ
มันมีบ่ มันมีบ่ มึงดูกบก็หลายแท้ล่ะ กบก็หลายแท้ นี่ปลาตัวนี้
No, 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 no.
ปลา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ใส่ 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 ใส่ยำ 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 ไปดู เร็ว เร็ว น้ำเนี่ยมันมาเปียกนี่วะ
เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ใหม่ครับ ใหม่
สวัสดี
เอาใหม่ครับ ใหม่ ใหม่ครับ ใหม่ ใหม่
ใหม่